TP-Link ปุ๊บ เราจะมา H speed นะครับ H speed นะครับ ก็คือถ้าตัวนี้ ส่งมาสัญญาณมาเท่าไหร่ มันก็จะมาเข้าตัวนี้
สัญญาณก็ แรงพอสมควรนะครับ เห็นไหม เนี่ย คือมันจะมาให้มา10เมกะบิตแต่เราเตอร์ผมมันสามารถ รับ
สัญญาณแสง Fiber Optic มายังกล่อง B กล่อง B ก็จะแปลงสัญญาณ Fiber Optic เป็นสัญญาณไฟฟ้ามายังกล่อง มายังตัวคอมพิวเตอร์นะครับ โดยต่อการต่อสาย LAN นะครับ ผ่าน network นะครับ คือตัวนี้จะสามารถส่งได้ไกล 25 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ข้อมูลประมาณสูงสุดได้ 1,000 เมกะบิต เรามาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Fiber Optic FrankTech FOB-01SC นะครับ Solar Cell นะครับ Fiber Optic เป็นกล่องที่ใช้สำหรับต่อระบบ Network นะครับ ต่อระบบ Network ยังไงตัวกล่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวกล่องจะมีปุ่มเปิดนะครับ มีแผง SOLAR CELL สำหรับชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ภายในจะมีเรียกว่ามีที่แบตเตอรี่เก็บอยู่นะครับ สามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์โดยกดปุ่มตัวนี้ปุ๊บ ให้พลังงานแสงอาทิตย์ออก LED ตรงนี้คือตัวแสดงสัญลักษณ์ว่ามีไฟเข้านะครับ ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์เข้านะครับ ตัวกล่องการเสียบตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นหัวอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ต่อสาย LAN นะครับ ตัวนี้ต่อสาย Fiber Optic คือผมจะอธิบายความแตกต่างนะครับ คืออย่างน้อยคุณต้องมี 2 ตัวนะครับ 2 ตัวแล้วของ Fiber Optic กล่อง A กับกล่อง B นะครับ ว่าใช้งานกันยังไงนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิด เปิดมาปุ๊บคุณจะเห็นแสงตรงเนี้ย ถ้าต่อสาย LAN เดี๋ยวจะ อธิบายอีกทีนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างสายแลนทั่วไป นะครับทำไมถึงต้องใช้กล่อง Fiber Optic พลังงานแสงอาทิตย์ เพราะ 1 กล่อง Fiber Optic พลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์เรียกว่าอะแดปเตอร์สำหรับต่อไฟตรง สามารถใช้งานได้ตรงๆเลยจากการไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็ ตัวสามารถชาร์จพลังงานชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวได้ด้วยนะครับภายในตัวมีแบตเตอรี่ หรือว่าคุณไปข้างนอกไม่มีไฟฟ้าใช้ก็คือสามารถเอากล่องตัวนี้ไปปุ๊บไปชาร์จ SOLAR CELL ก็คือเปิดทิ้งไว้ชาร์จ SOLAR CELL ชาร์จทีละนิดทีละนิดนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่จะใช้งานได้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ตัวกล่องต้องมี A กับ B นะครับ ผมจะอธิบายก่อนว่าทำไมเราต้องใช้สาย Fiber Optic นะครับ ถ้าเราใช้สาย LAN ธรรมดาเนี่ยเราจะสามารถใช้งานได้แค่ระยะประมาณ100 เมตรถึง200 เมตรนะครับ100 เมตรถึง150 เมตรครับ แล้วสัญญาณมันจะหายเขาเรียกว่า Signal Loss ก็คือสัญญาณหายเพราะมันเป็นสายทองแดงพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณใช้สาย Fiber Optic ก็คือต่อสายแลนเนี่ยเข้ามาตรงกล่อง Fiber Optic เนี่ยกล่อง Fiber Optic พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยคือสาย Fiber Optic คือใช้สัญญาณแสงนะครับ สัญญาณแสงสามารถต่อได้ถึง25 กิโลเมตรนะครับ25 กิโลเมตรหรือว่า 25,000 เมตรนะครับอันนี้แค่สายแลนแค่100 เมตรใช่ไหมครับสาย Fiber Optic สามารถใช้ได้ 25,000 เมตรนะครับ100 เมตรกับ 25,000 เมตรต่างกันยังไงนะครับ คุณลองหารดูต่างกันกี่เท่าและคุณสามารถ ความเร็วของการรับส่งข้อมูลได้1,000 เมกะบิตนะครับตัวสายแลน ได้ประมาณ 500-600 เมกะบิตนะครับตัว Fiber Optic นี้จะมีการส่งข้อมูลได้เยอะกว่าปริมาณเยอะกว่ากับสายแลนนะครับ ก็จะสาธิตให้ท่านดูว่ามันต่อกันยังไงนะครับผมจะต่อกับคอม กับเราเตอร์ก็คือต่อกับคอมกับเราเตอร์คือยังไงคือให้เราเตอร์ตัวนี้เป็นเราเตอร์อินเทอร์เน็ตใส่ซิมนะครับแล้วต่อมายังเราเตอร์ที่รับซิมรับสัญญาณเน็ตตัวนี้ก็ปล่อย Wi-Fi ได้ด้วยตัวนี้ก็ปล่อย Wi-Fi ได้ด้วยแต่เราอยู่ห่างระยะกันเดี๋ยวจะมาสาธิตโดยสาย Fiber Optic เราจะต่อยาวผมจะทดสอบที่200 เมตรนะครับจะใส่สายที่ให้คุณดู200 เมตรนี่คือสายใหญ่นะครับ200 เมตร การต่อยังไงนะครับผมจะต่อสายแลนตรงนี้ ต่อปุ๊บสายแลนตรงนี้นะครับ เข้ากล่อง Fiber Optic เข้ากล่อง Fiber Optic ตรงนี้นะครับ กล่อง Fiber Optic ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยต่อปุ๊บ เห็นไหมเนี่ย กล่อง Fiber Optic แล้วสาย Fiber Optic จะต่ออย่างนี้นะครับต่อมาจุดนี้รูนี้ รู TX นะครับรูส่ง เสียบมาปุ๊บเห็นไหม นี่นะครับสาย TX แล้วก็มาต่อสาย B นะครับต่อสาย B Fiber Optic นี่คือสาย Fiber Optic ผมจะสาธิตให้ท่านดูก่อนว่ามันต่อยังไงนะครับ ต่อมาอย่างนี้ปุ๊บ ใส่ปุ๊บนี่ใส่อย่างนี้จุด A จุด B เห็นไหม2จุดนะครับแล้วเราก็มาต่อสายแลนตัวสายสัญญาณรับนะครับตัวสายสัญญาณรับมาต่อตรงนี้ปุ๊บ นี่เห็นไหม คราวนี้ก็เป็นเสร็จพิธีการนะครับถ้าสมมุติว่าคุณมีไฟบ้านคุณก็สามารถใช้ไฟบ้านได้โดยการเสียบตรงเนี้ยแล้วต่อไปมันจะมีไฟเห็นไหมเนี่ยจะมีไฟ หรือว่าถ้าแบตหมดก็สามารถใช้ตัวนี้ชาร์จไฟได้นะครับชาร์จไฟได้ไฟบ้านนะครับการต่อไม่ยากผมจะมาใส่ให้ท่านดูว่ามันต่อยังไงปุ๊บ ผมจะเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตยังไม่มีนะครับผมจะเปิดมาปุ๊บเห็นไหมรอ นะครับ สายแลนผมก็ต่อสายแลนตรงนี้เราเตอร์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ปลายทางนะครับแล้วก็มาต่อของ FrankTech AU 59 สำหรับ Power Bank นะครับ ต่อขยายสัญญาณปุ๊บ มานะครับ การต่อแล้วผมก็เปิดนะครับเปิดตอนนี้ไม่มีไฟเห็นไหม เปิด เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวจะดูว่ามันมีไฟยังไงไฟขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ยไฟขึ้นมาแล้ว รอสัญญาณมันมาก่อนนะครับรอสัญญาณมันมาก่อน ยังไงเดี๋ยวจะมาสาธิตท่านดูว่ามันใช้งานยังไงปลายทางยังไง test speed ยังไง โดยเราจะใช้ อินเทอร์เน็ตเรียกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์ตัวนี้ส่งสัญญาณผ่านกล่องตัวนี้มายังกล่องตัวนี้แล้วก็แปลงสัญญาณจากแสงเป็นพลังงานไฟเป็น สัญญาณวิทยุ Wi-Fi อย่างนี้จากสายแลนนะครับ ว่า มันต่อยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดู มันเห็นไหมเนี่ยระบบแลนขึ้นหมดแล้วเห็นไหมแดงจุดหลอดไฟนี่คือแสดงว่าสถานะทำงานนะครับสถานะทำงาน ปุ๊บ ดูกันเลยนะครับ ผมจะมา H speed H speed คือตัวนี้AS ตัวนี้ก็จะเป็น AS นะครับ AS 4G นะครับตัว PT Link ตัวนี้ จะเป็นเรียกว่าจะเป็น TP Link นะครับ TP Link เราก็กดมา TP Link นะครับเห็นไหม TP Link ปุ๊บ เราจะมา H speed นะครับ H speed เราจะมา H speed โดยเราใช้เราเตอร์ตัวนี้นะครับเราเตอร์ตัวนี้เป็นตัวจ่ายสัญญาณมายัง Fiber Optic แล้ว Fiber Optic ก็แปลงสัญญาณแสงมาเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับไฟฟ้าแล้วก็มาแปลงเป็นสัญญาณ วิทยุนะครับ เปิดมาปุ๊บ ดูว่าเป็นยังไง H speed นะครับ ก็คือถ้าตัวนี้ ส่งมาสัญญาณมาเท่าไหร่มันก็จะมาเท่าตัวนี้นะครับ ก็สาธิตท่านดูประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้กับคอมพิวเตอร์สายแลนกับคอมพิวเตอร์นะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสายแลนกับคอมพิวเตอร์โอเค H speed ประมาณนี้นะครับ โอเคไหมนี่ ปิด อีกรอบนะครับ H speed สัญญาณอินเทอร์เน็ต เนี่ยมาดู เราจะ H speed สัญญาณอินเทอร์เน็ตประมาณนี้ เห็นไหม นี่นะครับ ปุ๊บ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่
นะครับ โอเคที่ท่านดูในการ test กับคอมพิวเตอร์นะครับ โดย Fiber Optic ตรงนี้ผมจะ เป็นตัวปล่อยสัญญาณเข้าตัวกล่อง Fiber Optic A นะครับ แล้วต่อสายสัญญาณ Fiber Optic เข้ามา Fiber Optic B นะครับ และ Fiber Optic B จะต่อสาย LAN มายังคอมพิวเตอร์นะครับ มายังคอมพิวเตอร์ ผมจะต่อกับอะแดปเตอร์ตัวคอมพิวเตอร์ที่มีสายแลนอย่างเงี้ยแล้วต่อให้ C เข้าไปนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานนะครับ ว่าข้างในเนี่ยสัญญาณแลนมีอยู่ สัญญาณแลนมีอยู่ แล้วผมจะมาให้ท่านดูว่า test speed เป็นยังไงนะครับ สัญญาณเป็นยังไงนะครับ มาดูการ test speed ในคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมเปิด test speed ผมกดไป test speed สัญญาณแลนจะมายังไงนะครับ นี่ ปุ๊บ สัญญาณจากเราเตอร์ตรงนี้จะเข้ามาตัวกล่องไฟเบอร์ออปติกพลังงานแสงอาทิตย์แล้วกล่อง A นะครับ กล่อง A จะส่งสัญญาณแสง Fiber Optic มายังกล่อง B กล่อง B ก็จะแปลงสัญญาณ Fiber Optic เป็นสัญญาณไฟฟ้ามายังกล่อง มายังตัวคอมพิวเตอร์นะครับ โดยต่อการต่อสายแลนนะครับ ผ่าน network นะครับ คือตัวนี้จะสามารถส่งได้ไกล 25 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ข้อมูลประมาณสูงสุดได้1,000เมกะบิต นะครับ เมกะบิต per sec นะครับ หรือว่า1,000เมกะบิตต่อวินาที ประมาณข้อมูลประมาณมหาศาลมากนะครับ ก็สาธิตท่านดูประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกรอบนึง test อีกรอบนึง นะครับ test อีกรอบนึง ว่าเป็นยังไง เนี่ยนะครับ เห็นไหม นี่ สัญญาณก็จะ test ประมาณนี้ การใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ต่อได้ เดี๋ยวจะมาสาธิตต่อในพื้นที่ที่ เรียกว่าระยะไกลนะครับจาก200 เมตรนะครับก็เป็นยังไง ก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้
เราก็มาสาธิตการต่อ Fiber Optic พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยผมจะต่อกับเราเตอร์ AIS นะครับ โดยในพื้นที่เนี่ย ก็จะมี 2 จุดนะครับที่จะต่อกับเราเตอร์ของ AIS ก็คือตอนนี้ผมใช้กล่อง Fiber Optic พลังงานแสงอาทิตย์ในการต่อ เพื่อให้มันส่งสัญญาณได้ไกลส่งสัญญาณทางสายได้ไกลขึ้นนะครับ ถ้าใช้สายแลนทั่วไปมันจะได้แค่ประมาณ100ถึง150 เมตร แต่ถ้าใช้สาย Fiber Optic ได้ถึงประมาณ 10 กิโลเมตร หรือ 10,000 เมตรนะครับ 10,000 เมตร 10 กิโลเมตร ตอนนี้ แสงกำลังมีอยู่นะครับ ก็คือเปิด สมมุติว่าเนี่ยคือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แสงอาทิตย์คุณจะเห็นแสงเห็นไหมเนี่ยเห็นแสงมาผมก็เปิดชาร์จไปในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูการต่อนะครับต่อนะครับ ผมจะต่อเราเตอร์กับตัวสายแลนนะครับ สายแลนเสียบไปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวใส่สาย Fiber Optic นะครับ เราจะไปถึงจุดนู้นประมาณ 200 เมตรนะครับ 200 เมตร จุดนู้นเห็นไหม ดูกันครับคือการต่อกล่อง Fiber Optic นะครับ ผมจะต่อกับสายไป 200 เมตรนะครับ ไปจุดนู้นนะครับ เห็นไหม
ไปยังจุดนู้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะลากสายไปยังไง ครับเราต่อสาย Fiber Optic มาจากระยะไกลนะครับ เรามาใช้ตัวนี้เป็นตัวใส่นี่ตัวนี้สาย Fiber Optic นะครับ มายาวนู่นนะครับ เห็นไหมไกลมากคือสาธิตนี่คือการสาธิตนะครับ โดยใช้สาย Fiber Optic ในระยะไกล จากจุดนี้ ใช้อะแดปเตอร์ของ FrankTech AU ต่อกับเราเตอร์นะครับ แล้วมาดูสัญญาณไฟก็จะเป็นประมาณนี้สาย Fiber Optic เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตมานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยนะครับว่าเป็นไง speed test จากจุดนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะไปดูที่จุดนู่นนะครับ speed test ของตัวนี้ว่า เป็นยังไงนะครับ เห็นไหม นี่ 48 แล้วเราจะไปเช็คจุดนู้นนะครับ test speed จุดนู้นว่าเป็นยังไงนะครับ speed test จุดนู้นเป็นไงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 43 นะครับ 43 เมกนะครับ นี่นะครับ 43 เมกโอเค เรามา test speed กันอีกรอบครับว่าเป็นยังไง จุดนี้จุดนี้ปุ๊บ สัญญาณก็ แรงพอสมควรนะครับ เห็นไหม เนี่ย คือมันจะมาให้มา 4 เมกะบิต แต่เราเตอร์ผมมันสามารถ รับ เครือข่ายได้ประมาณ 40-50 เมกะบิตนะครับ แต่มันก็ใช้งานได้ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม จากจุดนู้นถึงจุดนี้ โอเคครับ ผมก็จะเปิดเน็ต YouTube ได้ยังไงนะครับ นี่เห็นไหม นี่ จุดนู้นเห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ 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 นะครับ มา
อ้าวไฟเขียวแล้วท่านผู้ชม
นี่ นะครับ นี่
อุปกรณ์วัดแรงดันตั้งที่คุณขาดไม่ได้ครบชุด
นี่โอเคครับก็สาธิตให้ท่านดูว่า
วัดแรงดันได้สูงสุด
ระยะมันไกลเท่าไหร่
6 บาร์สำหรับรถมอไซค์เท่านั้นซื้อเยอะประหยัดเยอะ
คุณสามารถดูสายได้เดินไปยาวไปเลยนะครับยาวไปเลย
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะ ซื้อทันทีที่ Lazada พร้อมบริการจัดส่งฟรี
เนี่ยไปเลย เนี่ย โอเคครับเราเตอร์ทั่วไปเนี่ย สัญญาณก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 เมตรถึง 100 เมตรนะครับ ถ้า ผมเปลี่ยนมาใช้นี่ผมจะอยู่จากจุดนี้ ถึงจุดนู้นนะครับ อยู่ระหว่างทางนะครับ 50 เมตร สัญญาณก็หายไปเห็นไหมสัญญาณหายไป นี่คือผมใช้ Fiber Optic นะครับ แล้วผมก็จะมาดูตรงนู้น นะครับ จุดนู้น ครับเรามาดูตรงสาย Fiber Optic จุดแรกที่เราปล่อยสัญญาณนะครับเราเตอร์ AS นะครับ AS นี่ ไปถึงจุดนู้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สาธิตการใช้งานที่จุด A นะครับ การต่อผมก็ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ไปด้วยเห็นไหมแสงสว่างอยู่ ก็ต่อมาเราเตอร์สัญญาณเน็ตมันก็วิ่งนะครับ เห็นไหมมันก็วิ่งไปนะครับ นี้ เราเตอร์ AS ก็มีสัญญาณอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดนู้น สายต่อยาวสาย Fiber Optic ต่อยาวมึงจุดนี้ แล้วเราก็เดินไป นะครับเราก็เดินไป ปุ๊บนี่คือสาย Fiber Optic เราสายฮิตนะครับเราก็ต่อ สัญญาณแลนก็มีนะครับแล้วผมก็ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ไปด้วยนะครับ แล้วผมก็ต่อสายแลนมา TP Link ตรงนี้ เห็นไหมสัญญาณก็มีเห็นไหมเนี่ย มันก็จะมีสัญญาณส่งนะครับ ก็เป็นยังไง ก็มา test speed กันอีก